รายละเอียดก็ให้ลงตามนะ เหมือนกันตรงนี้ก็เดินสบายๆ
ในการภาวนาไม่ควรมีหรือใช้คำบริกรรม แต่พิจารณาสายปฏิจจสมุปบาทควรทำอย่างไร ขอให้ช่วยแนะนำ หรือว่าให้ท่องบทปฏิจจสมุปบาท หรือพิจารณาติดจิตตามสายปฏิจจสมุปบาทครับ
อืม การภาวนาไม่ควรมีกรรมหรือใช้กรรมบริกรรมนะ อืม ก็ไม่มีเนื่องจากว่าผู้เจ้าไม่ไม่เคยบัญญัติเราก็ไม่ใช้ นะ เพราะนั้น <coughs> เขามักจะเข้าใจผิดเขาไปคิดว่าที่บริกรรมนั่งพุทโธเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพุทธานุสติ เราไปเจอพระสูตรพุทธานุสติของพุทธเจ้าไม่ได้นั่งท่องชื่อพุทธเจ้า นะ แต่เป็นการน้อมระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้จริง นะเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะ เป็นผู้สมควรฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า โยมต้องระลึกถึงพระคุณของพุทธเจ้าการเกิดมาจริงนะความสามารถจริง จนกระทั่งปีติเกิดสุขเกิดจิตตั้งมั่นอย่างนี้ไม่ใช่นั่งท่องชื่อท่องชื่อท่องชื่อไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วยังไงท่องชื่อแล้วยังไงนะก็ไม่เคยมีบัญญัตินะ นั้นเกิดอีกคนนะ เกิดมาบัญญัติโยมเข้าพุทธออกโธเข้าโธออกพุทธได้ไหม อืมมันก็จะเอาละเอ๊ะไม่เหมือนกับอาจารย์ผมใช่ไหมอีกคนก็ธัมโมอีกคนก็สังโฆ นะอืม ก็จิปาถะก็คิดกันขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นั้นมันมันไม่มีอะไร มัน ความปิติความสุขจิตตั้งมั่นจะต้องเกิดจากความที่เข้าใจ ในสิ่งที่ใคร่ครวญ นะ เหมือนเกิดโยมนั่งสมาธิแล้ว มีคนให้ท่องกระโถน โยมก็ท่องกระโถนกระโถนเข้ากะออกโถนแล้วถามว่าได้อะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่ได้เกิดความเลื่อมใสอะไรในตรงนั้นใช่ไหม อืมทีนี้โยมจะท่องพุทโธโยมต้องรู้สึกถึงความรู้สึกพุทโธคืออะไรเกิดโยมให้ฝรั่งมันท่องพุทโธฝรั่งมันรู้ไหมมันก็นั่งพุทโธไม่ต่างกันนั่งท่องกระโถนกระโถนไปเรื่อยๆ มันไม่รู้เรื่องนะโยมมันไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นความซาบซึ้งใจเกิดจากความเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังคิดใคร่ครวญตรีตรึกอย่างนี้ นะอ่า นั้นหลักอันนี้ผู้เจ้าก็บอกไว้แล้วว่าหนทางเข้าถึงวิมุตติเนี่ย ภิกษุนั้นเป็นผู้ตรีตรึกในธรรมคิดใคร่ครวญในเนื้อธรรมะจนเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นเข้าวิมุตติได้อย่างเนี้ย นั้นอันนี้ก็เรื่องของคำบริกรรมแล้วก็จึงไม่มี ที่พระเจ้าสอนตรงนี้เอาไว้ ส่วนการพิจารณาปฏิจจสุบาทผู้เจ้าบอก ถ้าเธอจะคิดให้คิดเรื่องอะไร หนึ่งให้คิดโดยความเป็นอายตนะ คิดโดยความเป็นธาตุคิดโดยความเป็นปฏิจจสุบาทเห็นนะ ถ้าจะคิดบอกวิธีคิดไว้ให้ด้วย นิยมบอกปฏิจจสุบาทควรทำอย่างไรนะ หรือว่าให้ท่องบทปฏิจจะหรือพิจารณา จิตตามสายปฏิจจะ ก็คือพิจารณาให้เห็นจริงตามที่ปฏิจจะนั้นนะปฏิจจะท่องมาเนี่ยมันคือลำดับขั้นการเกิดของจิต สมมติว่าโยมนั่งสมาธิ แล้วโยมท่องปฏิจจสมุปบาทได้ โยมก็อาจจะนึกไปถึงว่า เอ เมื่อสามวันก่อนไปเดินห้าง ตาไปกระทบรูปกระเป๋า เห็นแล้วก็แหมอดไม่ได้จ่ายเงินซื้อไปนี่ ได้กระเป๋ามาละ แต่เราก็มากลับบ้านมาพิจารณากระเป๋าก็มีต้องหลายสิบใบแล้วไม่น่าซื้อใหม่อีกเลยเห็นนะเป็นเพราะเราห้ามความอยากไม่ได้ตากระทบรูปเกิดความพอใจ เกิดความอยากเกิดความยึดกระเป๋าฉันโอ้ตรงสายปฏิจจ์ที่เราท่องเลยนี่ ใช่ไหมภาษาทางตาเกิด แล้วเราก็พอใจมันโอ้แล้วเราก็มีความอยากตามมาเนาะ อืมพอเราไม่ห้ามความอยากปุ๊บเราก็จ่ายเงินซื้อใช่ไหมเนี่ย เราก็เห็นสายอาการเออใช่ผู้เจ้าบัญญัติจริงด้วย จิตเรามีอาการอย่างนี้เลย นะเราก็หยิบตรงนั้นตรงนี้มาไข้ควรมาพิจารณาเออปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไง ใช่ไหม อืมเอ๊ะเราทานอาหาร เมื่อเช้าทานโออาหารอร่อยเนาะ อืมก็เลยแทนที่จะมีท้อง อันพร่องอยู่เล็กน้อยก็เลยเติมไปอีกเล็กน้อยเมื่อเต็มแล้วใช่ไหมอ่าอย่างนี้เราก็เริ่มรู้แล้วเออเราเพลินกับรส ใช่ไหม อืมอ่าอันนี้เราพลาดละ ตัดสายปฏิจจะไม่ทันนะ มันก็เลยทำให้อิ่มจนอึดอัดเกินพอดี สร้างทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นคืออิ่มจนอึดอัด แทนที่จะกำจัดทุกขเวทนาเก่าที่เกิดขึ้นคือความหิวแค่นั้นพอดันสร้างทุกข์ใหม่ให้เกิดขึ้นอีกอย่างเงี้ยนะ นั้นเราก็เอามาไข้ควรพิจารณา พอตกเย็นอุจจาระแล้วโอ้ไออาหารเมื่อเช้าที่อร่อยมันหมดค่าหมดค่าหมดราคาไปเลย มันเป็นอุจจาระแล้วอย่างเงี้ย อืมแล้วเราก็น้อมนึกทุกครั้ง นะถ่ายอุจจาระก็ได้ประโยชน์นะ อาบน้ำก็ได้ประโยชน์ถูขี้คายโอ้โหออกบานเลยใช่ไหมอ่า แปรงฟันก็ได้ประโยชน์นะนึกถึงเออฟันมันก็สกปรกเนาะอะไร ก็ใคร่ครวญหมด นะ โยมก็จะได้ประโยชน์จากทุกอิริยาบถที่โยม ใช้ชีวิตอยู่นะ อันนี้เราก็มาใช้ในขณะนั่งสมาธิก็ได้นะ